วันนี้ประเทศไทย เข้าสู่ภาวะล้มละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ผมไม่ได้พูดลอยๆครับ แต่ผมมีหลักฐาน ปลากรอบ ครับผมมีหลักฐานปลากรอบให้นะครับ เดี๋ยวหาหลักฐานปลากรอบกัน ได้ยินแล้วใช่ไหมครับ เคอรี่ ประกาศปิดตัว ใช่ไหมเคอรี่สมัยก่อนแม่งโคตรฮิตเลยใช่ไหมในประเทศไทย วันนี้เรียบร้อย สมัยก่อนใครไม่ส่งของกับเคอรี่นี่แทบจะเป็นไปไม่ได้ครับ แต่วันนี้เคอรี่ bye bye ใช้เวลาแค่ไม่กี่ปีครับก่อนหน้านี้โอ้โหสั่งของนี่ต้องเคอรี่ เคอรี่เอาเล่นเอาซะไปรษณีย์ไทยแย่ใช่ไหมครับ เคอรี่เล่นเอา DHL แย่เลยในประเทศไทย ฉะนั้นวันนี้ปิดตำนานเคอรี่เตรียมปลดพนักงาน 1,000 ตำแหน่ง และเตรียมปิดสาขาทั่วประเทศ โดยถูกเทคโอเวอร์เรียบร้อยโดยบริษัท J&T นะได้เข้าซื้อกิจการทั้งหมด นะของเคอรี่แล้วก็เปลี่ยนเป็นการขนส่งระหว่างประเทศเพียงอย่างเดียวเป็นไงเป็นไงครับ ใครจะคิดว่าวันหนึ่งเคอรี่จะเจ๊งครับ ก่อนหน้านี้เราก็เห็นโอ้โหเคอรี่นี่ประสบความสำเร็จมากเลยนะครับ ลูกพี่สนิทกับเจ้าของร้านโชห่วยชื่อดังไหม พี่เสถียรนะผมไม่รู้จักกัน นะ ดังนั้นวันนี้เชอรี่เคอรี่ก็เรียบร้อยนะครับช่อง3ก็ตามไปติดๆใช่ไหม เป็นยังไง เชื่อหรือยังอ้าว จากเคอรี่ ไปไหนต่อ นี่ครับ ช่อง3ก็นี่เป็นข่าวไปเรียบร้อยแล้วครับผมไม่ได้พูดเล่น นะครับ ช่อง3ส่งไลน์ แจ้งเลิกจ้างขณะกำลังออกอากาศสดนะครับ ทำให้เกิดแผ่นดินไหว นะครับคุณสรยุทธ์ถึงขนาดต้องมุดลงใต้โต๊ะใช่ไหม นะครับ ผมนึกว่าไงว่าวันนี้ประเทศไทยมันล้มละลายแล้วคุณไม่ต้องมาโกหกผมแล้วครับเพราะว่างบดุลบัญชีมันฟ้อง ประเทศที่หนี้มากกว่าทรัพย์สินมันจะไม่ล้มละลายได้ยังไง นะวันนี้นะหนี้สินท่วมหัวท่วมตัวเลข GDP มันจะรอดได้ไงวะ ถ้าเกิดคุณยังให้นายกมือใหม่หัดแข่งนี้นะครับไปไม่รอดหรอกครับอ้าวช่อง3ไปแล้วใช่ไหม ช่อง29โมโน ก็เตรียมปลดนักข่าว ไปไม่รอด นะครับนี่ เตรียมใช้ AI มาอ่านข่าวแทนละ ยังไม่หมดใช่ไหมมีอีกอันนี้ขอบคุณเพื่อนผมนะที่อุตส่าห์ส่งข้อมูลมาให้นะครับ เพื่อนเลิฟก็ส่งมาให้แต่เช้าเลยครับ ดูข่าวแล้ว เศร้าใจจริงๆนะครับ บอส ปลดพนักงาน 5,000 คน เป็นไงครับ โรงงานบอส ที่ผลิตเครื่องมือเครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์เครื่องอุปกรณ์เกี่ยวกับรถยนต์ทั้งหลายแหล่ก็ปลดพนักงานนะครับ ยังไม่หมดยังไม่หมดผมบอกแล้วไงว่ามันจะมาเรื่อยๆมันจะมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้บริษัทอะไรเนี่ย โตชิบ้าเห็นไหมครับ ก็ปลดพนักงานอีกเช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมผมบอกแล้วจะมีอีกหลายบริษัทที่กำลังจ่อคิว อ้าว โตชิบ้าไปแล้ว นิคมบางปู ปลดอีก 2,000 คนไหมครับกี่คนครับไปแล้วตอนนี้ครับ ถึงหมื่นหรือยัง ยังไม่พอ ยังไม่พอบอสไปแล้วใช่ไหมโตชิบ้าไปแล้วนะนิคมบางปูปลดอีก 2,000 คน คนตกงานมากขนาดนี้เราจะเอาแรงซื้อจากไหนครับพี่น้อง อ้าวนะครับนิสสันปลดพนักงาน 9,000 คน นะครับ เป็นไง ดังนั้นไอ้พวกที่บอกว่าเศรษฐกิจโอเคเนี่ยมึงเอาข้อมูลมาหักล้างกูหน่อยดิ เอา อันนี้อุตสาหกรรมรถยนต์ฟอร์ดปลดอีก 4,000 คนเป็นไงครับฟอร์ดปลดแล้วใครอีก นะครับ แม้กระทั่งสินค้าอุปโภคบริโภคก็ยังไม่เว้น นะครับเราคงรู้จักดีใช่ไหม ยูนิลิเวอร์ก็ปลดพนักงาน นะครับเป็นไงบ้างพี่น้อง นะ วันนี้นะครับ ประเทศเราเนี่ยมันบอกแล้วว่ามันล้มละลายในทางบัญชีไปนานแล้วแต่ผู้คนก็ยังโกหกตัวเองไม่ยอมรับความจริงรัฐบาลก็ไม่ยอมรับความจริงรัฐบาลโยนเงินไปก้อนใหญ่เพื่ออะไรครับเพื่อจะต่ออายุลมหายใจเท่านั้นเอง แต่ไม่ได้สนเลยว่ามันจะสร้างวิกฤตซ้ำเติมกับสถานการณ์ให้หนักหนาสาหัส ใช่ไหมผมไม่เชื่อหรอกว่า นายกที่ไร้เดียงสาขนาดนี้นะจะพาประเทศนี้ไปรอดได้ วันนี้ไอ้พวกริ้วล้อหัวงอกของมันนะครับ ก็ได้แค่แต่อวยแค่เลียไปวันๆเพื่อรักษาอำนาจรักษาเก้าอี้ นะครับมันไม่มีทางครับที่จะแก้ไขปัญหาได้เลยแล้วประเทศเราก็ยังเต็มไปด้วยความขัดแย้ง นะครับถ้ายังไม่มีความยุติธรรมในประเทศนี้มันก็ขัดแย้งวันนี้ไปไม่เลิก ฉะนั้นวันนี้ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายก่อน ประเทศนี้ถ้าทุกคนอยู่ภายใต้กติกาแล้วเดินไปในกติกา มันจึงจะมีทางที่จะแก้ปัญหาได้แต่วันนี้ไม่รู้อะไรผิดอะไรถูกครับไอ้พวกที่ผิดก็บอกว่ากูถูกไอ้พวกที่ถูกก็โดนทำให้เป็นผิด มันจึงไม่มีทางที่จะสงบประเทศนี้แก้ปัญหาไม่ได้หรอก ยิ่งกระบวนการยุติธรรมถูกทำลายประเทศไร้ขื่อไร้แปรแบบนี้นะมึงจะแก้ปัญหาได้ไงนะครับ คนที่ไม่เคารพกติกาแล้วคุณจะเล่นกันในกติกาไหนฉะนั้นก็กลายเป็นการชิงอำนาจ เพราะคนไม่ยอมรับกติกา ชิงอำนาจอย่างเดียวพอทำยังไงก็ได้ให้อำนาจมาจะโดยวิธีการที่สกปรกโสโครกขนาดไหนก็ตามนะ เพื่ออะไรเพราะว่าคนมีอำนาจนั่นคือกฎหมาย และบ้านเมืองมันจะสงบร่มเย็นได้ไง ถึงฝากไปยังไอ้พวกหัวงอกทั้งหลายแหล่ของประเทศนี้นะครับพวกมึงยังไม่ได้สตินะ พวกมึงจะฝืนชะตาลิขิตได้ยังไงวันนี้กูยืนยันว่าประเทศไทยแม่งล้มละลายไปแล้ว เห็นไหมเห็นไอ้นักการเมืองชาติชั่วมันทำกับประเทศเราหรือเปล่า นั้นหลายคนยังกราบไหว้นักการเมืองชั่วๆเพียงเพราะเขาโยนเศษกระดูกให้ ทำไมประเทศนี้มันถึงหายนะครับในขณะที่ประเทศที่เขาล้าหลังกว่าเราวันนี้เขากำลังวิ่งจะแซงเราแล้วนะเพราะประเทศเขากฎหมายเป็นกฎหมาย แล้วเขามีการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันอย่างจริงจังประเทศกูยาเสพติดยังไม่มีปัญญาปราบ นะ วันนี้ผมนึกเคยเตือนคุณแล้วไงว่าไอ้พวกที่ลิงโลดจำได้ไหมที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้ไงว่า พวกมึงอย่าคิดว่ามึงมีเงินเดือนแล้วมึงจะใช้ชีวิตได้ตามเรื่อยเปื่อยนะ มึงรู้ได้ไงว่าเดือนหน้ามึงจะได้รับเงินเดือนเป็นไง เชื่อหรือยังว่ามาร์คพิทบูลผู้มาก่อนการ มึงโกหกกูไม่ได้กูบอกแล้วว่าประสาทมึงกันแหละจะไปอยู่แล้วยังไม่รู้ตัวยังใช้ชีวิตยามค่ำคืนยามราตรี นะครับ ยังสวนเสเฮฮาใช่ไหม เพราะคิดว่าสิ้นเดือนไม่เป็นไรใครจะเดือดร้อนใครจะเป็นจะตายก็ช่างมัน สิ้นเดือนเงินเดือนกูก็ออกเป็นไงครับ วันนี้ผมบอกแล้วไงว่ามึงรู้ได้ไงว่าสิ้นเดือนหน้าเงินเดือนมึงยังจะออกอยู่ นะครับ ตอนนี้เป็นรับเริ่มเห็นแล้วว่าหลายหลายบริษัท ไม่มีปัญญาที่จะจ่ายเงินเดือนพนักงานแล้ว การไม่มีปัญญาจ่ายเงินเดือนพนักงานก็แสดงว่าอะไรครับนี่คือวาระสุดท้าย นะครับ เขาเรียกว่าปลดก่อนปิดไง ผมเคยผ่านเรื่องนี้มาแล้วหลายครั้งมาในชีวิต นะผมเคยผ่านเรื่องราวเหล่านี้มาในชีวิตผมก็เคยถูกเลิกจ้างเหมือนกันในขณะที่ผมเป็นพนักงานกระจอกงอกง่อยอยู่นะ บริษัทปิดตัวก็ปลดผมเหมือนกัน ไม่มีปัญญาจ่าย นะท้ายสุดก็คือต้องลดคนครับ แต่ส่วนใหญ่พวกโดนก็คือพวกอย่างเราๆนี่นะ ไอ้พวกผู้บริหารมันไม่มีทางปลดตัวมันเองหรอกยกเว้นเจ้าของบริษัทจะปลดพวกมัน แต่ถ้าพวกผู้บริหารตัดสินใจเองนะไม่มีทางปลดตัวเองครับแม่งปลดปลาซิวปลาสร้อยอย่างพวกเรานี่แหละ ประเทศล้มละลายสะใจหรือมาร์คสะใจเจ็บใจไง ที่ประเทศล้มละลายนี่ฝีมือใครล่ะกูไม่ได้เป็นคนทำ แต่กูเนี่ยแต่แหกปากเตือนมาตลอดทั้งวันเนี่ยอีวิไลเข้าใจไหมกูไม่ได้สะใจกูเจ็บใจ ผมเตือนทุกวันพูดทุกวัน ผมต่อสู้กับความไม่เป็นธรรมมาตลอดเวลาจะสะใจเหี้ยอะไรเรา ช่องนี้ฟังแล้วคิดไม่ใช่ฟังแล้วค้านไม่ใช่ฟังแล้วแค้น ไม่ใช่ฟังแล้วเถียงแทน สะใจตรงไหนล่ะเหี้ยเจ็บใจขนาดนี้ ผมทำตัวเป็นพลเมืองดีมาตลอดทั้งชีวิต เสียภาษีตลอดไม่เคยหลบ ภูมิใจที่ได้เสียภาษี กูมีอำนาจในการเสียภาษีแสดงว่ากูเจ๋งไง แต่บางคนไอ้สัตว์รวยก็รวยเสือกหลบภาษี ไอ้พวกซุกหุ้นอีกไอ้พวก แทนที่จะช่วยกันพัฒนาประเทศไอ้สัตว์ บางคนมีความสุขที่ไม่ต้องเสียภาษียัดแม่ ประเทศมันจะไปรอดได้ไง มีแต่คนแม่งจะกอบโกยเรียกร้องเอาจากรัฐบาล แต่พอพูดถึงเรื่องเสียภาษีวิ่งหนีกันหมดไอ้ชิบหาย ผมไม่เคยเชิญชวนให้ใครทำลายชาติตัวเอง ผมไม่เคยบอกให้ใครทำผิดกฎหมาย ผมเพียงแค่ปลุกเร้าให้ผู้คนอย่าก้มหัวให้ความไม่เป็นธรรม เห็นไหม วันนี้บ้านเมืองเราพินาศย่อยยับเพราะคนที่ควรจะประคับประคองบ้านเมือง ไม่เสือกร่วมหัวกันปล้นไง นะครับ วันนี้ก็ยังฝากเตือนไปยังพนักงานทั้งหลายแหละที่คุณยังมีงานทำกันนะครับ วันนี้นะครับ ผมมี หลักการที่โคตรง่ายมาก เป็นเรื่องพื้นฐานครับ นะไม่ต้องคิดเยอะด้วย แล้วก็อยากฝากเตือนไปยังไอ้พนักงานบางคนหลายๆคนครับ ที่วันนี้พวกคุณยังไม่รู้เงาหัวตัวเองนะ บริษัททุกบริษัทนะครับ อยากรักษาพนักงานดีๆไว้ครับ การที่พนักงาน นะครับไม่รักองค์กรเนี่ย มันเป็นความเจ็บปวด ของบริษัททุกบริษัท บริษัทมีหน้าที่ในการดูแลพนักงานแล้วก็จ่ายเงินเดือน นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้ นะครับแต่พนักงานก็มีหน้าที่ทำให้บริษัทมีความสามารถในการจ่ายเงินเดือนครับ วันนี้ใครที่ทำงานอยู่นะครับ คุณได้ทำงาน สมกับ บทบาทคุณหรือเปล่าหรือแค่อาศัยอยู่ไปวันๆแล้วก็คิดแค่ว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนเงินเดือนก็ออกมันเป็นหน้าที่ของบริษัท ที่ต้องจ่ายเงินเดือนพนักงานมึงกำลังคิดผิด เพราะบริษัทจะจ่ายเงินเดือนได้ก็คือ เกิดจากความสามารถของพนักงานช่วยกันทำให้บริษัทเจริญรุ่งเรือง ไม่ใช่บั่นทอนบริษัททำให้บริษัทเสียหายเพราะท้ายสุดบริษัทอยู่ไม่ได้มึงก็อยู่กันไม่ได้ วันนี้ผมเห็นนะพนักงานทัศนคติของคนงานพนักงานบริษัทไทยนะครับแม่งโคตรชั่วเลยอ่ะ ผมเจอทัศนคติของพนักงานนะครับผมว่าเนี่ยประเทศนี้ไปไม่รอดครับ เขาไม่เคยมองว่าบริษัท นะครับคืออู่ข้าวอู่น้ำของเขา เขามองว่าบริษัทต้องง้อพวกเขาทำงานครับ แต่พอเวลาตกงานขึ้นมาก็โอดโอยไหมครับ ทั้งที่เวลาที่คุณอยู่ทำงานกันคุณไม่พยายามต่อสู้ไม่พยายามดิ้นรนคิดว่าไม่เป็นไรบริษัทเจ๊งกูก็จะหางานใหม่นี่คือทัศนคติของเด็กรุ่นใหม่ครับ เขาคิดแค่ว่ากูอยู่ที่นี่ไม่ได้กูหาที่อยู่ใหม่ไปเรื่อยๆ แต่มึงลืมมองว่าวันนี้ที่อยู่ใหม่ๆมันก็อยู่กันไม่ได้ มึงหางานยากกันทุกวันทุกวันมึงยังอวดดีกันอีก แทนที่มึงจะร่วมกันก้มหน้าก้มตาทำบริษัทที่มึงอยู่นั่นแหละให้มันเจริญ แต่ไม่ใช่ทำงานกันแบบไปวันๆ แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรอยู่ที่นี่ไม่ได้กูก็ไปหาที่อยู่ใหม่มึงคิดแบบนี้ไปเรื่อยมึงอยู่ที่ไหนก็ไม่มีทางเจริญ นะ ดังนั้น ผมอยากจะให้คาถาเนี่ยในการดูแลตัวเองนะครับว่าพวกมึงนะครับเลิกคิดชั่วๆกันนะแล้วผมเห็นนะผมคุยกับคนหลายๆคนนี่ ทัศนคติโคตรแย่เลยประเทศเรามันถึงจุดที่แม่งโคตรวิกฤตมันล้มเหลวล้มละลายไปทุกระบบครับระบบคุณธรรมก็พินาศ ในองค์กรต่างๆวันนี้นะ มีแต่พวก ที่อยู่ไปวันๆครับ ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ที่จะทำให้ผลักดันตัวเองให้เจริญเติบโตมีความคิดแค่ว่าทำยังไงก็ได้ที่เอาเปรียบบริษัทให้ได้ บริษัทจะเจ๊งช่างมันเดี๋ยวกูก็ไปหางานใหม่ได้ แต่มึงคิดผิด ไม่มีบริษัทไหนหรอกที่จะยอมเจ๊ง แล้วก็ไม่มีบริษัทไหนปิดตัวเพราะพนักงานลาออก มีแต่บริษัทถูกไล่ออก เพราะว่ามีแต่พนักงานโดนไล่ออกเพราะบริษัทไม่มีปัญญาจ่ายเงินเดือน นะแต่ถ้าเขายังมี นะครับกำลังอยู่นะต่อให้พนักงานลาออกเท่าไหร่เขาก็ยังมีปัญญาอยู่ได้ ฉะนั้นอย่าไปคิดไอ้เรื่องที่ความคิดแบบนี้ผมเจอวันนี้ผมงงนะทำไมพนักงานสมัยนี้มันคิดกันอะไรต่ำๆแบบนี้เหรอ ชอบอวดดีนะผมเจอพนักงานหลายๆคนอวดดีอวดเก่ง โดยที่ไม่ดูเงาหัวตัวเองเลย วันนี้ผมพูดไปนี่นะผมเชื่อว่าคลิปนี้นะ น่าจะเตือนสติ มนุษย์แรงงานทั้งหลายแหล่นะว่าเฮ้ยมึงต้องเปลี่ยนทัศนคตินะ วันนี้บริษัทที่ใช้พวกมึงทำงานมันเหลือน้อยลงไปทุกวันแล้ว หลายคนก็ตกงานเขาหางานแต่คนที่มีงานทำเสือกไม่รักงานของตัวเอง นะ ดังนั้นบริษัทมีหน้าที่จ่ายเงินเดือนดูแลพนักงานแต่พนักงานก็ต้องช่วยกันทำให้บริษัทมีความสามารถในการจ่ายเงินเดือน เพราะว่าหนึ่งบริษัทที่ไปไม่ไหว ท้ายสุดก็จะจบลงด้วยการเลิกจ้างไงครับ